ยินดีต้อนรับสู่ Motor Legends วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมที่ได้รับการพัฒนาใหม่จาก Toyota กับ Toyota Crown สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมดีไซน์ใหม่ที่สะท้อนถึงความล้ำสมัยในทุกมิติ Toyota Crown สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้ทันสมัยและสปอร์ตยิ่งขึ้น มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดที่ดีไซน์ให้มีความเฉพาะตัวเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมองกระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง และสีตัวถังที่มีให้เลือกมากขึ้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ห้องโดยสารภายในยังคงความหรูหราในแบบฉบับ Crown ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้พื้นที่นั่งกว้างขวางพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ที่จะเปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์ระดับโรงหนัง ขุมพลังของ Crown สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ให้ทั้งพลังและความประหยัด ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางไกล ระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาใหม่ช่วยให้ตอบสนองได้ดีขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่พร้อมทั้งระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาเป็นพิเศษ ให้ทั้งความสบายและความมั่นใจในการเข้าโค้ง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense Generation ใหม่ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคันที่เพิ่มทัศนวิสัยในการจอดรถในพื้นที่แคบ อีกทั้งยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง Crown สองพันยี่สิบหก ยังออกแบบมาให้เหมาะกับยุคสมัยใหม่ด้วยแนวคิดการเชื่อมต่อกับโลกดิจิทัล ผู้ขับสามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ควบคุมระบบปรับอากาศ หรือแม้แต่การค้นหาตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ และแน่นอน Crown ยังสื่อถึงภาพลักษณ์ของผู้บริหารยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยความสง่างามทั้งภายนอกและภายใน เหมาะกับทั้งผู้ใช้ในเมืองหลวง หรือการเดินทางไกลที่ต้องการความสะดวกสบายและความมั่นใจ Toyota Crown สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่เป็นการยกระดับชีวิตของคุณให้ก้าวล้ำกว่าใคร ไม่ว่าจะเรื่องดีไซน์เทคโนโลยี หรือสมรรถนะทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการขับขี่ของคนรุ่นใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Motor Legends อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวล่าสุดของโลกยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า